สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับอยู่กับผม Thai GamerZaZa คนเดิม เพิ่มเติมคือผมมาเล่น Minecraft มินิเกม Bed War นะครับ โอเคมาเล่นกันเลย ผมเล่นเซิร์ฟเวอร์ Cosmo ครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ ข้างล่าง IP ข้างล่างไว้ใต้ description นะครับ โอเคต่อ ไปตรงกลางไปเอาทอง ต่อไปเอาทอง มันจะถึงแล้วไม่ พอถึงตรงกลางปั๊บผมก็จะไปขุดเตียงทันที มันเป็นสูตรของผมเพราะผมเป็นคนสายขุดเตียง นะครับ ใครมาเจอ ผมกันได้ใน เซิร์ฟเวอร์ Cosmo ครับ เซิร์ฟเวอร์นี้ไม่ต้องใช้ดีแท้นะครับ แต่คนใช้ดีแท้ก็เล่นได้นะครับ ผมก็เล่น ID แท้อยู่ครับ โอเคมันจะถึงแล้ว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  แล้วเราก็จะขุดเตียงมาเลย ขุดเตียงมาเลย โอ้ตายแล้ว เฮ้ย ใครโปรอ่ะเอ้ยไอ้นี่โปร ไอ้ยามันมาแล้ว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  มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วมันโปรอย่างยิ่งเลย มันขี้โกงนะครับ ไอคนที่ชื่อว่าเอลตงอะไรนั่นอ่ะ มันขี้โกงครับ ช่วยไปแจ้งแอดมินในเพจของคอสโมด้วยนะครับ มาแล้ว ทีมเรา โอเค เดี๋ยวเราจะไปขุดเตียงนะครับ โอ้มีคนโปรหลายคนเลยแหละ ในเซิร์ฟนี่มีคนโปรหลายคนเลยแหละ บอกเลย จะไปขุดเตียงคนโปรนะครับ ผมเป็นคนพวกปราบโปรแต่ผมก็แพ้โปรทุกที มันดีมากเลย พูดคล้องจองมากเลยครับ พูดคล้องจองมาก บอกเลยพูดคล้องจองมาก ทำไมดาบมันแรงจังเลย โอ้ย ดาบแล้วสาบแน่เลยเนี่ย โอ้ยหัวร้อนหัวเย็นก็ได้ ถ้ามีเสียงรบกวนอย่างไรก็ ขอ อภัยเป็นอย่างยิ่งนะครับ โอ้ มันมาแล้วไปซะ คนโปมันหนี ไว้กาก ผมด่าแรงเลยนะ มาดิแน่จริงดิมาแน่จริงมาดิ แน่จริงมาดิมาดิ มาดิ มาดิ ต้องกดเร็วๆทดสอบกดเร็วๆ อย่าหยุดเวลาไว้ตรงนี้พอมันเก่งเกินไอ้พวกโปงก็ โคตรเก่งเลย อย่าหยุดเวลาไว้ตรงนี้อย่าหยุดเดี๋ยวนี้ มันมาบ้างมาไหมโอเคไม่มา ปิ้วฟังถึงไม่ฟัง เสียดายของแพงเนี่ย ของแพงอะไรแพงมุกมั้ง มุกอะไร มุกมันแพงไง คือมุกอะไรก็มันมุกมันแพง มุกมันก็แพงดิครับ ฉลาดปะเนี่ย ฮ่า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  ไอโปจำเอาไว้ L R L ตรงกุ้งเลยเนี่ย โตโต้คุงอะ โปชัว ชัวเลยชัวชัว มันโปชัวชัว ผมรับรองได้อย่างยิ่งเลยมันโปชัวชัวมันมาแล้วมันมาแล้ว มันมาแล้ว กลับไปซะ อยากฆ่าตัวนั้นมากเลยหมันไส้มัน หมันไส้ที่เป่งเลย หมันไส้ โอ้ ดูมันทำ มันมาอีกแล้ว โอ้ยโมอีกคนแล้ว โอ้ย มันโปรทั้งสองมิสเตอร์จอนนี่กับ ไอโตโต้คุง มันโปรอ่ะ ช่วยไปแจ้งแอดมินด้วยนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ขออำลาเพียงเท่านี้ เจอกันคลิปใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ